กินยาลดไขมันมา 19 ปี แต่พบว่าร่างกายแย่ลงเพราะอะไรมาฟังกันครับ มีประสบการณ์ตรงของคนไข้ที่ทานยาลดไขมันมานานเขาได้มาแชร์ว่าใช่เลยค่ะ กินยาลดไขมันมาถึง 19 ปี เจ็บกล้ามเนื้อร่างกายอ่อนแรง น้ำหนักลดค่าไตลดลงมาก วันนี้ได้ความรู้มากและจะนำไปปฏิบัติเพื่อตัวเองค่ะสำหรับคนที่กินยาลดไขมันมานาน อย่างพี่ท่านนี้เนี่ยกินมานานถึง 19 ปี เขาจะต้องทนความเจ็บปวดตามร่างกาย เพราะยาลดไขมันเนี่ยมันจะไปสลายมวลกล้ามเนื้อครับกล้ามเนื้อของเขาจะเหลวเขาก็จะไม่มีแรงแขนขาอ่อนแรงนั่นเองครับถ้ายาลดไขมันมันดีจริงๆ มันจะต้องทำให้เราหายไปนานแล้วครับไม่ต้องรอมาถึง 19 ปีแบบนี้แน่นอนครับและยาลดไขมันเป็นการรักษาที่ปลายเหตุครับไม่ได้เป็นการรักษาที่ต้นเหตุแต่อย่างใดทำให้ตับไตมีภาวะเสื่อมลงอย่างชัดเจนทำให้เรามีภาวะสมองเสื่อมมีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์พาร์กินสันในอนาคตทำให้เราเกิดภาวะเบาหวานชนิดที่ 2 ได้ง่ายยิ่งขึ้น ถ้ายิ่งกินยาลดไขมันนาน ยิ่งนำมาซึ่งภาวะวัยทองทั้งผู้หญิงและผู้ชายได้เร็วขึ้นกว่าปกติ เราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารให้ดี เพราะภาวะไขมันในเลือดสูงมันมาจากการกินอาหารของเรา 100%ครับเราจะต้องกินอาหารที่ดีต่อหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดของเราแข็งแรง และไปเพิ่มไขมันดี HDL ให้ร่างกายเราสูงมากที่สุดนั่นเองครับนั่นก็คือน้ำมันปลาและน้ำมันมะกอก 2 ชนิดนี้ผมแนะนำให้ทานเป็นประจำทุกๆวันครับยิ่งดีครับผมอยากจะบอกนะครับว่าผมและคุณแม่มีปัญหาเรื่องของไขมันในเลือดสูง โดยเฉพาะคุณแม่ผมผ่าตัดทำบอลลูนไปแล้ว1เส้นนะครับแล้วต้องกินยาละลายลิ่มเลือดและยาลดไขมันไปตลอดชีวิตปัจจุบันไม่ต้องกินยาละลายลิ่มเลือดและยาลดไขมันแล้ว สิ่งที่ผมดูแลคุณแม่กับดูแลตัวเองนะครับนั่นก็คือคุมอาหารกับใช้ตัวช่วยดีนั่นก็คือตัว Choles-X ครับผมนำมาใช้ฟื้นฟูรักษาตัวผมกับคุณแม่ผมโดยตรง Choles-X จะมีส่วนประกอบหลักๆ ก็คือน้ำมันปลาครับนำเข้ามาจากประเทศนอร์เวย์เป็นสเปคพิเศษที่มีไขมันโอเมก้า 3 มากกว่า 3 เท่าตามท้องตลาดครับและตัวที่2ครับก็คือน้ำมันมะกอกนำเข้ามาจากประเทศสเปนมีไฮดรอกซีไทโรซอลนะครับตามงานวิจัยทั้ง 2 ตัวมันจะไปช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์และจะไปเพิ่มไขมัน HDL และตัว Choles-X จะไปช่วยไปล้างหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดเราแข็งแรงมีความยืดหยุ่นลดภาวะหลอดเลือดอุดตันเฉียบพลันลดภาวะอักเสบภายในหลอดเลือด ซึ่งไอภาวะอักเสบภายในหลอดเลือดอันนี้นี่แหละครับที่ทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดอุดตันตามมาในอนาคตครับที่หัวใจและที่สมองนั่นเองครับคนที่มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนแขนขาอ่อนแรงแขนขาไม่มีแรงรวมถึงมีอาการเจ็บเค้นหน้าอกชาไม้มือปลายเท้าหอบเหนื่อยหายใจถี่หายใจไม่ทันรวมถึงการอุดตันของหลอดเลือดที่หัวใจจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นและหายไปในที่สุดครับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมีปัญหาไขมันในเลือดสูงเบาหวานความดันผมแนะนำเลยนะครับทาน Choles-X เช้า 1 เม็ดเย็น 1 เม็ดต่อเนื่องพร้อมกับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินให้ดีนะครับเพียงเท่านี้ก็จะสามารถป้องกันภาวะหลอดเลือดอุดตันที่หัวใจและที่สมองที่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตและอัมพฤกษ์อัมพาตนั่นเองครับ